ทำคอนเทนต์อะไรนะคะคือเหมือนคอนเทนต์มันจะหมดแล้วอะ <coughs> ก็สะอึก วันนี้ผมจะสะอึกนิดหน่อยนะครับ ก็คือตัวเคียร่าเนี่ยมันเป็น assassin สายเวทที่เรียกว่าป้องกันการโดนล้วงยากนะคะ เพราะมันเดินทะลุกำแพงได้ อีกฝ่ายก็จะมีเป็นนาตาย่า สจวต โอมาร์ บัตเตอร์ฟลาย เด็กสตรา นะคะ
เออเออ เออโคตรดีเลย
อาจจะมีเสียงคุยด้านหลังผมหน่อยนะครับ คือ
เอา
พวกพ่อแม
เลย่
ผมคุยกันอยู่
เท่านั้นก็มีความมั่นใจระดับ
โทษทีนะคะอาจจะมีเสียงเข้า นี่คือเคียร่า skin ใหม่ของผม ฟึบ ฟึบ สวยมากครับ สีต่างจากเดิมสวยขึ้น
ใช่ใช่
กระโดดเหยียบก็คือคล้ายๆเดิมครับ
เห็นแล้ว
skill ก็คล้ายๆเดิมนะคะ เพราะมันเป็น skin ที่มันไม่ได้ขั้นสูงอะครับ มันเป็น skin ธรรมดา คือ
ใช่จุกเลย
ตบแป๊บๆก็ตายแล้วครับ พวกบอสน่ะ ฮืบ เคียร่ามันเป็นตัวฟาร์มเร็วนะครับเนี่ย combo เดียวคือ
แต่พี่ไม่ดูแล้ว
creep ป่าเกือบตุย
มันงอกข้างในข้างนอกไม่งอก
ฟึบตืดปึก ตบ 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 ตบไปดิ ตบไปดิ เออ ตบไป ตบไป ผมเตรียมกระโดดตบนาตาย่าครับ
แม่รู้ซื้อรูปเก่าฉันไม่ เห็นแต่รูปฉีก
แต่นาตาย่าหาย
ไอ้ฉีกหายาก
ผมก็ขอแท็ก creep ป่า ขอแท็ก creep ก่อนละกันครับ ตัวนี้มันไม่ได้ต้องใช้ mana เยอะนะครับ ใช้ mana นิดเดียวก็พอ ตบฟรี e-sport ซะที่ไหนแล้วไม่ได้ตบฟรีซะหน่อยโดนเขาหวดกลับมาด้วย ตอนนี้ได้เลเวล4นะครับ ก็เตรียมออกไปเก็บแล้ว แต่เผอิญตัวนี้มันต้องฟาร์มเยอะสักหน่อย ตอนนี้ก็เลยอาจจะฟาร์มแบบ
จ้า
เยอะกว่าปกตินะครับ อาจจะไม่ได้เห็นฉากบู๊เยอะนะครับ
ไม่ได้โทรมาแล้วแต่รับไม่ได้ติดสายอยู่
นี่
ไม่โทรหาแกเหรอ
ตบ
แม่คงจะแบบหายไปไหนกันหมด
นี่ คิวเด็กต้าครับ แต่ผมก็ฟาร์มอยู่
บิน
ตอนนี้ผมจะต้องเข้าไป cast เกมในห้องเพราะคนอื่นกำลังจะเข้ามาในร้านผมนะครับ แล้วก็อย่าหัวเราะสิครับคนเลยไปวันขีด7เสียงเข้าไมค์หมด โอเคครับกำจัดเสียงรบกวนเรียบร้อยครับ กระโดดใส่นาตาย่า combo skill 1 skill 2เข้าไปครับนาตาย่าเจ็บ แล้วก็กระโดดไปอีกทีนึง แล้วก็รูป แล้วก็ ตบต่อนิดนึงนะครับ ก็คือนาตยะเจ็บอะครับตะกี้ กระโดดตบขี้ป่าแล้วคอมโบ1 2 1 2ชาชาชา คือ ตอนนี้ผมเล่นโคตรดี มี skin แล้วทรงพลัง ปกติผมไม่ได้เล่นดีนะครับ <laughs> เจอกระโดดเหยียบ combo หน่อยเป็นไง คิวเลยครับ แล้วก็ต่อกระโดดขึ้นบน เด็กตรา เด็กตรารอดไปได้ครับ ก็ช่างเด็กตราไปครับ ผมก็จะพยายามหาจังหวะที่เด็กตราเผลอนะครับ เพื่อจะ combo 1 2ชาชาชาใส่ <laughs> เด็กตราเผลอแบบนี้ รอดยากครับ แต่ผมก็เจ็บเหมือนกัน ก็ถือว่าสูสีครับ มินะเราก็เล่นเป็น ทีมเราเล่นเป็นหมดทุกคนเลย ผมก็ฟาร์มต่อครับ ตัวนี้มันฟาร์มเร็วอยู่แล้วแหละ เน้น monster ป่านะคะเพราะ monster ป่าให้เงินเยอะ ผมจะแบบไม่สู้เยอะตานี้ ผมจะแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ประมาณนั้น อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เดี๋ยวตายนะมินะคุ้งผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว combo Butterfly ตายครับ แต่เด็กตราเหมือนจะไม่ได้นะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เลเวล7แล้ว มินะเราหวดเด็กตรามาได้แบบนี้ รอดยากมั้งครับ 4 นาทีคิว5แล้วทั้งที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะแบบคิวเยอะนะ ตั้งใจคิวแบบ น้อยๆ ธรรมดาธรรมดา กระโดดครับ กระโดดมาขู่ ก็แท็กป่าไปเลยครับ ไม่สนนะ ไม่สนนะ ฉันจะแท็กป่าให้หมดไปเลย จริงๆแล้วช่องนี้เน้นสาระนะครับ กระโดดเข้าป่าฝั่งตัวเองมาฟาร์มต่อ ตบตบ ช่องผมจะแฝงสาระไว้ในความสนุกนะคะ กด ulti เข้ามาแบบนี้ กระโดดเหยียบแล้วถอย แบบนี้ครับ เด็กต้าโดนดึงมาคือรอดยากนะ แต่โอมานี่มันโคตรจะเถื่อนเลย ฮีโร่เถื่อนโคตร เคียร่าตีไม่ตาย รอดยากครับ โอมา นี่เลยครับ วิธีการเล่นเคียร่าครับ 6-0 แล้วอะ ฟาร์มต่อก่อน มาแต่ย่าอยู่คนเดียวแบบนี้ ไม่เอาครับ มันเกินไปหน่อย มันล้ำไปหน่อย ถ้าผมจะไปผมอาจจะตายได้ ก็เลยเลือกที่จะไม่เอานะครับ แม่ตะกี้ผมตายนะเนี่ย มันเป็นเรื่องการตัดสินใจครับ ไม่งั้นผมอาจจะตายได้ ผมก็เลยเอา save ชีวิตไว้ก่อน ผมจะไม่เสี่ยง Winner ch จะไม่เสี่ยง กระโดดไปตรงนี้ แล้วก็เล่นกับพวก monster พวกนี้นะครับ เล่นกับพวก creep เตรียมเอาป้อมนะ สำหรับผม ผมจะยังไม่เอาป้อม ผมจะให้ creep เป็นคนเอาป้อม เดี๋ยวก็มุ่งหน้าหาบัตจัง มาแบบนี้บัตจังโดนตอดเลือดครับ ผมตอดเลือดบัตจังไปได้บัตจังก็น่าจะแบบต้องกลับบ้านแล้วแหละ ถึงบ้านมันจะสั้นๆก็เถอะ ช่วยหน่อยครับ เหยียบ แบบนี้ผมขอถอยก็ไม่ค่อยแบบ skill ไม่ค่อยครบ นี่ สจวตตายซะ โบบารอนเข้าไปประทับตาแบบนี้ ผมกระโดดขึ้นมา แล้วก็ combo triple kill ไปได้นะครับ แล้วก็อยากได้ quad kill แต่ก็น่าเสียดายครับ ทำไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไงผมทำทีมได้เปรียบเยอะแล้วอะตอนเนี้ย คิว 9 ตาย 0 นะครับ ฟึบฟึบสวบสวบ จะขึ้นบ้านรอบนี้นี่ น่าจะไม่ดีแล้วมั้งครับ ผมกด ulti วิ่งข้ามกำแพงมาก่อน ดูจังหวะดูท่าทีครับ ดูท่าทีบัตเตอร์ไฟ โหยแล้วแบบนี้ผมพลาดเอื้อก โดน shutdown ไปนะครับตอนนี้ แต่เพื่อนผมมาแล้ว เผลอๆจะ kill หมดแล้วไหมเนี่ย นี่ บัตเตอร์ไฟจะโดน kill ไหมเนี่ย ตอนนี้ผมทำได้ไม่เลวนะ 9-1-1 แต่ทำไมมันไล่บัตไม่ทัน เอ้าทันละ เออ ได้คิว ลากออกมาสักไกลนะบัตจัง ลากไกลเกินอะ ผมเกิดแล้วนะครับตอนนี้ ผมจะแบบจัดการคิวให้หมดเลย แต่จริงๆคิวไม่ได้สำคัญนะครับ สำคัญสุดคือทีมชนะ อันนี้ทีมจะชนะเราก็ต้องตีป้อม เพราะฉะนั้นตีป้อมสำคัญกว่าคิวครับ เล่นโอมานะครับ เพราะว่าตัวด้านหลังมันอาจจะตีผมตายได้ ก็เลยขอเลือก double kill ไปก่อน ไม่สิหรือว่าไม่ได้เบิร์นอ้อไม่ได้เบิร์น โอเค โอเค สตวกกลาง ขอหนีข้ามกำแพงก่อนนะครับตอนนี้ หนีข้ามกำแพงมาได้ก็ขอฟาร์มต่อเลยแล้วกัน แล้วก็ขอตีมังกรต่อ ที่เลือกตีมังกรเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าผมแบบทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้ต่างหาก ไฟขึ้นบ้านแบบเนี้ยผมเดาได้เลยว่าพวกนั้นต้องแพ้แน่ๆ ผมก็เลยขอเลือกไม่เสี่ยงครับ เนี่ยครับ ถ้าผมไปก็คือตายเลยตรงนั้น ก็เลยต้อง save เอาไว้ก่อน ฟิกซี่ก็ดีครับไปลองเชิงให้ มันเลยทำให้ผม โหย ผมนึกว่าผมจะต้องไปช่วย คือคิกซี่ double kill เองได้เลย โคตรโหด ไม่อยู่ นาตาย่าหายนะครับตอนนี้ ผมลำบากใจเลยนาตาย่าหาย ผมก็เลยจะแบบต้องระวังนะครับ มีตัวหายเนี่ย ฟาร์มก่อน เซต item ผมว่าไม่ได้จัดอะไรมากนะครับ ใช้แบบปกตินี่แหละ มันแบบปกติก็ดีอยู่อะ แต่การจัดเซต item ก็สำคัญนะครับ แค่ผมเป็นมือใหม่หัดเล่นเคียร์ได้ แล้วก็มาอีกครั้งกระโดดตบ แล้วก็กระโดดตบอีกครั้งหนึ่ง นี่โอมาเกือบตาย นี่คิวโอมานะครับ คิวโอมาเสร็จก็มาตรงนี้ต่อ แล้วก็ไปฟาร์มต่อนะครับ ยังไงเพื่อนเราก็เก่งๆกันอยู่แล้ว ไฟนี้อ้าว ไฟแบบนี้จบบ้านได้นะ จบบ้านแล้วครับ เป็นไงครับ ตานี้โหดไหมล่ะครับ เคียร่า ใครอยากทำได้แบบผมก็มาดูการเดินเกมของผมได้นะครับ เนี่ยครับคือวิธีเล่นผม Legendary เหรียญทอง Triple Kill แต่ไม่ได้ MVP โดเรียได้เฉย โดเรียมันทำอะไรดีกว่าผม ผมดูไม่ออกเลย ช่างมันเถอะครับ ดอเรียจะตีป้อมเยอะมาก แต่ว่าตาเนี่ยก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าผมโหดขนาดไหน 12 ตาย 1 ช่วย 2 อะครับ ใครอยากได้สถิติแบบนี้ก็ ลองมาดูช่องผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย